สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาทอดปลาทูเด้อจ้า จะพาทำเมนูฉู่ฉี่ปลาทูจ้า สิ่งแรกเฮาก็สิทอดปลาทูกันนะจ้า ใช้สักสองตัวอีเลิ่งก็พอ ต้องเยอะ โอเค ทอดไฟกลางนะจ๊ะ ไฟมันแฮงเดี๋ยวปลาทูมันจะไม่สุก ทอดกรอบนุ่มใน นี่ก็สิเฮ็ดกับข้าวง่ายๆ อีกแล้วจ้ะ สวยงามจ้ะ กรอบใช้ได้แล้วจ้า เราก็จะตักขึ้นซับน้ำมันจ้ะ เคี่ยวกะทิแล้วจ้ะ เคี่ยวพอมันแตกมันแล้วจ้า จั่งสิผัดพริกแกงลงไป ไฟก็แฮงเกินไปแล้ว โอ้ ฮ้อนๆ พร้อมอุ่นกับข้าวของเก่าด้วยจ้ะ ทั้งของใหม่ของเก่าละ ผสมกัน กินให้มันเบิด กินให้หมด อย่าให้เหลือ โอ้ย ฮ้อนใช่ปะ วันนี้อากาศฮ้อนดีอยู่ ซุมื้ออากาศบ่ไหว มา จะเคี่ยวพริกแกงลงไปเลยเด้อจ้ะ เคี่ยวจะว่าแตกมันนั่นแหละจ้ะ เป็นพริกแกงตำเอง บดเองจ้ะ ใส่เยอะไปก็เผ็ด ก็ได้ที่ละจ้ะ มา จะมาปรุงรสนะจ้ะ ซีอิ๊วขาว แต่ว่าอยากใส่น้ำมะนาวไปหน่อยนึงด้วยจ้ะ ก็อยากใส่เองละ จะให้มันออกเปรี้ยวนิดหน่อย ฉู่ฉี่บ่คือไทบ้านไทเมืองก็ดอก ปรุงรสจ้ะ ชูรสนิดหน่อย โอ้ย แสบตา มามึง ใช้ได้ละ แซ่บเบอร์ละจ้ะ ฉู่ฉี่ลงไปว่าสิ ให้มันเปรี้ยวนิดหน่อยเลยจ้ะ ตามปกติเขาบ่ใส่ดอก ข่อยนั่นละใส่ มันคือเผ็ดแท้วะ น้ำตาลก่อนจักหน่อย น้ำตาล ตัดเผ็ดบ่ได้ดอก เพราะว่าบ่ได้ใส่พริกแกงแดงเนาะ ใส่พริกที่เฮาปั่นเองบดเองเนาะ คุมความเผ็ดไม่ได้จ้ะ เป็นอาหารพ่อบ้านนำ โอเคเด้อจ้า เราก็จะเอาประมาณนี้แหละ จะเอาไปราดกับปลาเลยจ้ะ โอ้ โอ้โห โอ้ย พอ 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 ราดบ่เบิดดอกจ้ะ โรยด้วยใบมะกรูดหั่นฝอยอีกนิดหน่อยก็พอจ้ะ โอเค อาหารมื้อนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า ฉู่ฉี่ปลาทูเนาะ โอ้ย คือสิเผ็ด แล้วก็ผัดฟักทอง แล้วยังเหลือไก่อบอยู่จ้ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละจ้ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้ะ